เบิ่งดู เอาข้าวไปสี เอาข้าวไปสีจ้า พุ้น รถประจำตำแหน่ง เปิดประทุนอย่างดี แม่นหยังล่ะพ่อ ได้บ่ พุ้นแบกข้าวเทื่อละสี่กระสอบเป็นได แข็งแรงบ่ เบิ่ม หวาน 60 กว่าปีแล้วนะเนี่ย เปิดประทุนอย่างดีพุ้นแหละ โยกได้บ่ โยกก่อน โยกก่อน เปิดประทุนส่วนตัว มีลำโพงในตัว วิทยุทรานซิสเตอร์ ค่อยๆ มื้อแลงท้าวหมูสิมากินข้าวแลง เบื่อ ปวดแล้ว เอาข้าวไปสี แบกกระสอบทวนๆ สี่ถัง สี่ถุง แข็งแรงคัก